รถ crossover ยกสูง เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดเล็กสามารถพาคุณแม่เนี่ยไปช้อปปิ้งขับขี่ชิลๆในช่วงวันหยุดได้เลยค่ะ ไปเที่ยวกับคุณแม่แค่ 2 คนเนี่ยอาจจะเหงา ลองชวนป้าข้างบ้านไปด้วยก็ได้นะคะ รถ SUV ขนาดเล็ก ไม่ว่าจะเป็นคุณลูกหรือว่าคุณแม่ยังสาวก็เหมาะมาก รถ Eco Car ที่ให้ทั้งความแรงและความคุ้มค่าไปพร้อมๆกัน รถ Eco Car ขับสนุกเหมาะมากสำหรับคู่ซี้แม่ลูกที่ชอบเที่ยวถึงไหนถึงกัน สวัสดีค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วนะคะ เดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนสิงหาคมเดือนแห่งวันแม่ค่ะ และก้อยก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอยากจะใช้วันหยุดเพื่ออยู่กับคุณแม่หรือว่าพาครอบครัวไปเที่ยว วันนี้ก้อยก็เลยมีรถสวยสภาพนางฟ้ามาแนะนำกันค่ะ เริ่มกันที่คันแรกเลยค่ะ คันนี้กับ Toyota Corolla Cross ค่ะ รถ crossover ยกสูง เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดเล็กสามารถพาคุณแม่เนี่ยไปช้อปปิ้งขับขี่ชิลๆในช่วงวันหยุดได้เลยค่ะ คันนี้เป็นระบบไฮบริด ไม่ว่าจะขับไปช็อปไกลแค่ไหนก็ไม่ต้องกังวลในยุคน้ำมันแพงแบบนี้ มาพร้อมกล้องรอบคัน และระบบ Adaptive Cruise Control หายห่วงเรื่องความปลอดภัย เรือนไมล์แบบดิจิตอล เบาะหนังปรับไฟฟ้า ห้องโดยสารกว้างขวาง ที่สำคัญฝาท้ายเปิดปิดแบบไฟฟ้า และมีระบบ Click Sensor ไม่ว่าเราจะหิ้วของที่ได้จากการช็อปมามากแค่ไหน ก็สามารถเปิดฝาท้ายได้สบายๆเลยค่ะ คันที่ 2 ค่ะกับ Mitsubishi Pajero Sport ไปเที่ยวกับคุณแม่แค่ 2 คนเนี่ยอาจจะเหงา ลองชวนป้าข้างบ้านไปด้วยก็ได้นะคะ คันนี้มาพร้อมกล้องมองรอบคัน และมีเรดาร์กะระยะเพิ่มความปลอดภัยได้เป็นอย่างดี พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน ห้องโดยสารกว้างขวาง เบาะตอน 2 และ 3 สามารถพับเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้ คันนี้ไม่ว่าจะขนของหรือว่าไปเที่ยวก็ทำได้ครบจบในคันเดียว สาวๆ ที่รู้สึกว่า 2 คันแรกเนี่ยอาจจะยังไม่โดนใจค่ะ ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยก็ยังมีรถขนาดเล็กนะคะ มาแนะนำสาวๆ กันด้วยค่ะ MG ZS i Smart รถ SUV ขนาดเล็ก ไม่ว่าจะเป็นคุณลูกหรือว่าคุณแม่ยังสาวก็เหมาะมาก คันนี้มาพร้อมระบบความปลอดภัยที่มีกล้องมองรอบคันแบบตรวจจับความเคลื่อนไหว ระบบกะระยะหลัง ถือว่าเป็นรถที่ให้ระบบความปลอดภัยมาพอสมควร คุ้มค่ามากๆ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และสามารถปรับได้ 4 ทิศทาง หน้าจอมาตรวัดแบบดิจิตอล ไม่ว่าจะไปจ่ายตลาดหรือว่าไปเที่ยวก็จุของได้สบายๆเลยค่ะ Nissan Almera V Turbo รถ Eco Car ที่ให้ทั้งความแรงและความคุ้มค่าไปพร้อมๆกัน กับคันนี้นอกจากหน้าตาที่ดูโฉบเฉี่ยวแล้ว ยังมาพร้อมกับฟังก์ชันที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัย กล้องมองรอบคัน เซ็นเซอร์หลัง เบาะปรับไฟฟ้า พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน มาตรวัดแบบดิจิตอล ห้องโดยสารกว้างขวาง คันนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ยังสาวขับพาลูกๆไปเที่ยว หรือว่าเป็นคุณลูกขับพาคุณแม่ไปเที่ยว ก็สะดวกสบาย คันสุดท้าย Mazda 2 Skyactiv รถ Eco Car ขับสนุก เหมาะมากสำหรับคู่ซี้แม่ลูกที่ชอบเที่ยวถึงไหนถึงกัน มาพร้อมพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน หน้าจอแบบทัชสกรีน เกียร์สามารถปรับโหมดได้ ไม่ว่าจะขับชิลๆหรือว่าต้องการอารมณ์สปอร์ต ก็ขับได้อย่างสนุกและปลอดภัย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถสวยสภาพนางฟ้าที่ก้อยมาแนะนำกันในวันนี้ ถูกอกถูกใจคันไหนกันบ้างคะ ถ้าถูกใจแล้วก็อย่าลืมมาพบกันในงานประมูลรถนางฟ้า เครื่องดีตัวรถสวยภาษีไม่ขาดการันตีเลขไมล์ไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วม ในวันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคม 2565 ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ และสามารถมาชมรถได้เลยค่ะ ในวันเสาร์ที่ 6 สิงหาคม ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ เคาะปุ๊บ อนุมัติปั๊บไปกับกรุงศรีออโต้ พร้อมสตาร์ท ง่ายๆ รู้ผลภายใน 3 นาที แล้วพบกันนะคะ บาย